สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆชาว YouTube ทุกๆคนนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับนะ อี พี นี้ก็มาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วก็ถึงไหนแล้ว อี พี ที่แล้วก็ถึงตอนที่ว่าผมขับรถกรุงเทพเที่ยวเดนะครับเที่ยวเดก็ไปถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ ได้พิกี้บ่อทางไปนะครับ ตอนที่นี้ขากลับนะครับกลับบ้านราตรีเมโล พี เอ็กซ์ ก็คนพากลับนะครับอ่า พี เอ็กซ์ คนพากลับมาบ้านราตรี ก็ มาถึงบ้านราตรีโดยปลอดภัยนะครับไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการทำงานมันย่อมจะมีอุปสรรคเสมอนะครับสำหรับคนที่ว่า ไม่เคยทำ ไม่เคย ลองนะครับนะอืมผมก็เป็นครั้งแรกที่ว่า ขับรถเข้ากรุงเทพด้วยตัวเองนะครับมันก็จะมึนงงน้อยๆนะครับหลังจากนั้นก็เราก็เริ่ม ศึกษานะครับเริ่มตามคนนู้นตามคนนี้ตามคนนั้นนะครับศึกษาไปเรื่อยๆเราไม่หยุดที่จะพัฒนานะครับเราไม่หยุดแต่ว่า จะเปิดรับความเห็นนะครับเราก็เปิดรับความเห็นจากเพื่อนๆเพื่อนๆบอกเส้นทางเราก็พยายามจำไว้นะครับ แล้วก็พอเราทำงานไปเรื่อยๆเสียเถียวเจ็ดเถียวงานมันก็จะซ่อนเราไปเรื่อยๆนะครับ งานมันจะซ่อนให้เรา <coughs> พัฒนาโดยอัตโนมัตินะครับทีนี้เรื่องงาน ก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะครับเราเรื่อยๆมา พี่เน่งแกก็วิ่งงานไม่ด่วนนะครับอืม วิ่งงานไม่ด่วน ขึ้นพักก็พักไม่ด่วนนะครับก็ ทำความเคยชินกับรถนะครับ ก็เริ่มมีความเคยชินทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ลงตัวนะครับ แต่ทีนี้ทีนี้พอมาทำหาเรื่องความท้อนะครับเรื่องความท้อนี่คือมีเยอะมากเยอะ เยอะจริงๆนะครับอืม เยอะมาก ถ้าผมมาขับรถเรื่อยๆ <coughs> มีเรื่องอะไรบ้างเรื่องความท้อนะครับ เรื่องความท้อนาทีนี้เนี่ยเยอะเยอะจริงๆนะครับเพราะว่ามาขับเรื่อยๆเราไม่รู้เทคนิค ใช่ไหมเทคนิคนาทีนี้ก็เราไม่รู้ว่า เวลาง่วงเราจะแก้ไขแบบไหน เวลาด่วน เราต้องวิ่งแบบไหนใช่ไหม พอเรามาอยู่แต่คิวเนี่ยเราจะเหลือไปแต่งานสบายๆนี่คือมันไม่ได้นะครับพอเราอยู่ กับคนจำนวนหมา ถ้าเราเหลือไปแต่งานบ่ายๆเนี่ย ทีนี้เพื่อนก็จะไม่ค่อยชอบขี้หน้าเราแล้ว พอทีนี้พอมาวิ่งหกเจ็ดเที่ยว แปดเก้าเที่ยวสิบเที่ยวเนี่ย ทีนี้นายหัวแกก็ต้อง ลองให้ไปงานด่วนถ้าไม่ลองให้เราไปไม่หัดให้เราทำ เราก็จะไม่กล้าทำใช่ไหม ทีนี้พอมาวิ่งงานด่วนทีนี้มัน ไม่เป็นอย่างที่คิดนั่นแน่นะครับมัน มาวิ่งงานด่วนมันไม่เหมือนที่ว่าเราวิ่งงานไม่ด่วนนั่นแหละใช่ไหม รถมันก็โคลงเราก็ไม่เคยขับใช่ไหม ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ใช่ไหม จังหวะด่วนพักพอเจอโค้งเราเบรกพอเบรกทีนี้มันเข้าโค้งไม่ได้ตื่นเหนือไหม พอเข้ากลางโค้งพอเรากดเบรกปั๊ม รถมันเป้ นะพอเราไม่รู้เทคนิคการขับตื่นเหนือไหม ทีนี้ก็คิดในใจก็คือกู้ใต้แหน่นี่ถ้าปนี้ คือมันด้วนกันได้หรือวะมันเก้ไปรอยสิบรอยยี่เราก็คิดถึงเพื่อนนั่นนะ มันไปได้หรือวะ ใช่ไหมเราก็คิด ถึงทีนี้ก็พยายามถามเพื่อนถามพี่เอ็กตามพี่เน่งนะครับว่าเออ ทำบื้อนี่เข้าโค้งเข้าไม่ได้คือรถโคลง ที่พลิกเลยได้แบบนี้ใช่ไหมเออ ทีนี้เขาก็บอกมาเพื่อนเพื่อนก็บอกมาว่าเวลาเข้าโค้งอย่าเบรก ทีแรกผมก็มาเชื่อไม่ตื่นเหนือไหม ผมว่าขนาดผมเบรกโค้งยังไม่ค่อยเข้าตื่นเหนือไหม แล้วถึงแต่ว่าไม่เบรกไปเหยียบรับเหมือนที่เขาว่า แล้วมันต้องแห่โค้งเลยเลยใช่ไหมนั่นคือในความคิดผมเพราะเราไม่รู้ใช่ไหม ตอนแรกเราก็คิดว่าเขาล่อเราตื่นเหนือไหมเออ ทีนี้ก็พอวิ่งงานด่วนมันเที่ยวที่สองทีนี้มันจำเป็นต้องลงแล้วเลยใช่ไหม ถ้าเข้าโค้งเบรกตุกโค้งเข้าโค้งเบรกตุกโค้งมันยับอิลุดเวลานะครับ เรื่อยๆก็คือมาขับคือเหยียบมันเครื่องแย่เออ พอเราเบรกตุกโค้งนึงทีนี้ เวลามันก็จำนวนจำกัดได้ใช่ไหมพอเบรกออกตัวไม่พอเบรกออกตัวไม่รถนักๆใช่ไหม ทีนี้มันก็ ลำบากเลยทีนี้นะ เราก็ลองเอาทีนี้ลองเข้าโค้งแบบไม่เบรกนะครับ เออ มันก็ใช้ได้จริงเว้ยใช่ไหมมันก็ พอจังหวะที่เราเข้าโค้งพอเราไม่เบรกเนี่ยคือรออีกครั้งนึงมันดึงแต่เราเหยียบรับนะครับแต่ถ้าเราเบรก คือมันจะแห่โค้งทีนี้เท่ากับว่ามันไม่มีรออีกครั้งนึงดึง นั่นแหละ ก็คือ ลองไปเลยนะครับก็เริ่มทำความเคยชินกับงานด่วนนะครับก็เลย ได้อยู่ ได้สบายตะคิดอืมนะครับ แต่ทีนี้แล้วเลยทีนี้ก็คือมาปัญหาเรื่องลับแล้วใช่ไหมพอเราไม่มีเทคนิคเราไม่รู้ใช่ไหม ผมขี่รถ คือปัญหากับเรื่องการนอนเราแบ่งเวลาไม่ถูก เพราะว่าพอลงคลองเสร็จแล้วเราก็ไม่กล้านอน เพราะว่ากลัวนอนเสร็จ กลัวว่าเช้าในหัวโตห้ากลัวจะไม่ตื่นรับโทรศัพท์ใช่ไหมเพราะเราเป็นคนนอนกี่เช้า <coughs> ก็ มาเที่ยวนั้น หลับในนะครับหลับในที่มามาริด เที่ยวนั้นนะคือผมขึ้นคลองมาขึ้นคลองมาราจีปั๊บในหัวใจไปขึ้นซับรถที่ระยองนะครับ ก็ไปก็คือไม่ได้นอนใช่ไหมก็ทีเด็กก็บอกในหัวว่า ผมไม่ได้นอนที่ ซึ่งจริงๆแล้วนั่นคือซับรถนั้นนั่นคือมันไม่ด่วนนะครับ แต่บังเอิญวันนั้นนั้น ไม่รู้เป็นวัน ไอ้ไรนะครับ พอขึ้นจับรถเสร็จแล้วคือมันต้องด่วนเพราะว่า จับรถมันโอช้ามันโอผิดเวลาไอ้ไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ถึงทีนี้บัวกับเราไม่ได้นอนก็ทีเด ความ ที่คิดไว้ก็คือขึ้นจับรถแล้วคือมันนอนตามทางได้เพราะว่าเวลามันเลื่อนะ แต่ทีนี้พอขึ้นจับรถเสร็จแล้วเวลามันจิ้มจวนมันไม่สามารถนอนได้ ทีนี้พอมันไม่สามารถนอนได้คือเราต้องมานะครับพอมาถึงทีนี้ก็ เราก็ไม่ไหวนี่นะอาการคนไม่ได้นอน เราก็ไม่รู้เทคนิคการ ก็ก็เรียนเพื่อเทคนิคว่าทำเพื่อเวลาง่วง ทำเพื่อมันหายง่วงนู่นนี่นั่นเราก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมเราเพิ่งมาเข้าวงการเรื่อยๆเราก็ ไม่รู้เรื่อง มาถึงมามาดิรับในนะครับรับในข้าวตายสิบโล แต่จังว่าแกว่าข้าวตายสิบโลวันนี้ตื่นนะครับตื่นกระช้าออก พอช้าออกเสร็จก็คิดในใจว่า พอแล้วกู คือกูไม่ทำแล้วคือกู ยอมเลย ถ้ากูยังขืนขับนี่กูต้องตายแน่ๆนะครับนั่นคือความคิดตอนนั้น ก็คือไม่ไหวเลยยอมนะครับ ก็เที่ยวนั้นนับจากมามาดริดไปถึงสุราษฎร์เอาขับรถไปลงสุราษฎร์ผมจอดนอนทุกยูเทิร์นเลยยูเทิร์นละห้านาทีสามนาทีห้านาทีสามนาทีจอดนอนอยู่แบบนั้นแหละทุกยูเทิร์นเลย แล้วก็เราก็คิดว่าไม่ไหวเลย ก็ยกโทรศัพท์ตัวแม่เลย บอกแม่ว่า คือโลไม่ทำแล้วโลไม่ไหวเลยโลเหนื่อยแล้วแต่ว่ายังขับอยู่วันนี้โลใต้แน่ นะครับ นั่นคือ โทรไปหาแม่ครั้งแรกหลังจากออกจากบ้านนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าต่อนะครับพัก เบรกสักแป๊บกินน้ำทีนะครับ ก็เองจังเจ๊เลยนะครับนะ
การมึงทำอะไรยัน
เล่นเกมไหม
ทำงานบ้างอ่ะไม่ใช่เล่นแต่เกมส่องแต่แต่นี่วันวันๆมึง
นี่อ่ะกูว่าทำงานอยู่นี่ คือนี่อ่ะกูหาตังค์อยู่นี่กูทำงานอยู่นี่
ทำงานอะไรมึงได้ตังค์กันเล่นในโทรศัพท์
อ่ามันได้ไหม ไม่เชื่อมึงก็ลองดูดิ มึงแอดไปที่ วี ดี จี หนึ่งหกแปด เล่นง่ายได้จริง ครบเครื่องครบกัน คือ สายเกมออนไลน์นี่ไม่ควรพลาดเลยนะคือเว็บนี้เขาเพิ่ง สร้างมาใหม่โบนัสเยอะแตกบ่อยมากคือคืนกำไรให้ลูกค้าเยอะมากและมีความมั่นคงสูง ถ้ามึงอยากรู้มึงอย่าลืมไปนะอย่าลืมแอดไปนะ S ดับเบิลยู ดี จี หนึ่งหกแปด อย่าลืมใส่ S ด้านหน้าด้วยนะ ไปถึงไหนอ่ะ นะครับเดี๋ยว ไปถึง <coughs> ตัวแม่ ยกตัวทับตัวแม่เลยคืนนั้นนะครับ ตัวแม่ว่าคือ ไม่ไหวเลยทำไม่ได้เลยไหมคือ ถ้ายังคืนครับอยู่แบบนี้คือใต้แน่ แล้วก็คำแรกที่แม่พูดมา แม่บอกว่า ถ้าทำไม่ไหวทำไม่ได้ก็กลับบ้านเลย เดี๋ยวรถแม่พ่อนาย ก็ ตั้งใจกลับบ้านเลยนะครับตอนนั้นก็คือตั้งใจกลับบ้านเลย กล่าวว่าหลงข้องเสร็จก็คือยอมเลยอาชีพรถรัวนะครับก็คือไม่ไหวเลย คือ แต่พอไปถึงที่หลงข้อง ที่นี่มันได้นอนในท่านนึกออกไหมระหว่างแค่ว่ารอเขาหลงข้องกันนะ ก็ <coughs> นอน นอนเสร็จ พอทีนี้พอตื่นมาถึงมันมีแรงแล้วเว้ยท่านนึกออกไหมอืม พอนอนเสร็จพอตื่นขึ้นมา มันก็มีแรงแล้วนะครับ มีแรงแล้วก็ มันก็มีความคิดขึ้นมาแล้วนะครับพอเรานอนเรากินข้าวเรานอนตื่นตื่นมันก็มีความคิดขึ้นมาแล้ว ว่าถ้ากูกลับบ้าน กูทำอาชีพขับรถไม่ได้ กูกลับบ้าน จะว่าพ่อแม่กู ได้อยู่แบบสบายข้าวเสื้อข้าวเสื้อข้าวชวน อยู่เลี้ยงหล้านแค่บ้านบายบายพ่อแม่กูต้องไปทำงานจ้างเรา เพื่อเอาตังค์มาผ่อนรถให้กับกู พอเราคิดได้วันนั้นเราก็ ดอกกูเป็นโลแบบไหนวะ พ่อแม่ก็แก่แล้ว พ่อแม่ก็ มีอายุที่ว่า ก้าวช่วงที่ว่าพักผ่อนเลย แต่กลับกลายเป็นว่า จะไม่ได้พักผ่อนอะไรเพราะว่าต้องไปทำงานจ้างเพื่อมาผ่อนรถให้เราเพราะว่าที่บ้านผมก็คือ ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยนะครับ พอมีพอกินปานกลางนะครับ พอเราคิดได้วันนั้นก็คือโทรไปบอกแม่เรา ว่าไม่เข้าบ้านเลยนะครับ ว่า รู้ไม่ไปเลย เรา ไปขึ้นงานต่อว่า ถึงแม่ความแม่เป็นห่วงกันนะ แม่ก็ว่า มาถ้าลูกกลับมาบ้านนะถ้าทำไม่ไหวก็กลับมาบ้านเลย ไม่ต้องเค้น เดี๋ยวหลุยเป็นได้ไป ยิ่งพอแม่เร่งปนั้นเราก็ยิ่งรู้สึกผิดเป็นหัวไหมนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ ไม่ได้เลี้ยงดูไม่ได้ดูแลทิ้งเลย ยัง ต้องมาเป็นภาระให้กับเขาเรานะครับเพราะว่าผมมาผมมีพี่น้องสี่คน พี่น้องสี่คนก็คือ พี่สาวสองคน แล้วก็น้องชายคนหนึ่ง ซึ่ง พี่น้องสามคนเนี่ย ทุกๆเดือนน่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวไม่ว่าจะเป็นน้องชาย เขาก็จะให้ต่างแม่ ให้ต่างพ่อต่างแม่ในทุกๆเดือน แต่หันมามองตัวเราเราไม่เคยให้ แต่กลับกลาย เป็นว่าเราจะไปผึ่งต่างก้อนที่ว่าพอรู้รู้ให้แม่เราเออ ทีนี้ เราก็ มีแรงฮึดสู้ขึ้นมาแล้วนะครับก็คือมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาแล้วว่ากูต้องทำให้ได้ กูต้อง พาความสำเร็จกลับบ้านให้ได้เพราะว่าตอนที่ผมรูปร่างมันมันก็มีแต่คนดูถูกว่า ผมทำได้ไม่ได้หรอก นอกจากผมต้องทำยา ผมรุดมาผมต้องทำยาใหญ่ คือ เพราะว่าเด็กๆคือผมไม่ได้ทำได้นี่นะอืมคนที่ควายควายบ้านเขาก็กล้าหน้าไว้ว่า ผมทำไม่ได้เลยแบบนี้นะครับ สิ่งเดียวที่ผมทำได้ก็คือยา ณตอนนั้นพอเรามีสติเราหายเหนื่อย ผมก็คิดแล้วนะ กูต้องทำไม่ได้ ถ้ามาทำไม่เปื่อนมันทำได้เปื่อนมันก็กินข้าวเหมือนกู กูก็พ่อแม่เลี้ยงมาข้าวเหมือนกัน กูก็ต้องทำไม่ได้นะครับ ก็ไปแล้ว โทรหาเนี่ยว่าเรา ก่องานขึ้นแล้ว ก็ขึ้นงานแล้ว นะครับขึ้นงานแล้วก็ ยังใช้ชีวิตแบบนั้นแหละนะครับ ก็ขึ้นงานแล้ว ทีนี้ก็เราก็เริ่มมีไหวพริบ ในการทำงาน รู้ว่าทำเพื่อให้มันหายง่วงจอดล้างหน้ามั่ง หาเม็ดแตงคบเขียวมั่งเราก็ ยับ รู้ลู่ทางในการอดหลับอดนอน แล้วก็เริ่มมาแบ่งเวลาได้ถูกต้องนะครับ ว่า เราควรนอนเวลานี้เวลานั้น มันได้เต็มตื่นมีเวลาว่างก็นอน ไม่เที่ยวเล่นอยู่นะครับเราก็เริ่มแบ่งเวลาทุก เราก็เริ่มใช้ชีวิต ได้แบบ เหมือนเพื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นงานด่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอดหลับอดนอน เราก็ ใช้ได้เหมือนเพื่อน นะครับแต่ทีนี้มันไม่จบแค่นั้นเนี่ยท่านหนอไหมนะครับ มันไม่จบแค่นั้นเนี่ยเพราะว่า <coughs> อยู่คิวนี่ เหมือนเทโรกันใช่ไหมนะครับ ว่าเราอยู่กับคนหมู่หมานะครับ อยู่กันหลายคนนะครับ ซึ่ง ทุกๆกลุ่ม ทุกๆสังคม ไม่ว่าจะเป็นสังคมนักเลง ไม่ว่าจะเป็นสังคม รถโขกไม่ว่าจะเป็นสังคม งานก่อสร้าง ในกลุ่มคนเหล่านั้นแหละ มันจะมีอยู่คนหนึ่ง ที่ชอบเอาเปรียบเพื่อน มันจะมีอยู่คนสองคนแหละในกลุ่มอะนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องแค่ว่าผมเกลียดที่สุดเลยเพราะว่าตั้งชีวิตผมเลย ตั้งแต่เด็กผมจำความได้ตั้งแต่เด็กผม เริ่มกบเพื่อน ผมไม่ชอบไปเพื่อนคนไหนมาเอาเปรียบผม และผมก็จะไม่เอาเปรียบเพื่อนคนไหน นะครับ ซึ่งเรามาตัวหลายๆใช่ไหมนะครับ ก็มีอยู่แล้วคนที่ว่า อย่าได้เราเป็นเบี้ยหลังใช่ไหมว่าไหมอืม ซึ่ง ผมจะยอมเป็นเบี้ยหลังให้กับใครสักคนเนี่ย คนคนนั้นมันต้องใช้ความดีเข้ามาแหละ ไม่ใช่ มาข่มเหงในรังแกผม เพื่อให้ผมเป็นเบี้ยหลัง ถ้าคุณใช้ความดีมา โอเค ผมสามารถก้มหัวให้คุณได้ แต่ถ้าว่า คุณ โอโลมาเฟีย เพื่อที่กดขี้ข่มเหงผมเนี่ย คือปัญหามันเกิดแล้วที่นี่ ที่นี่อย่างที่ว่ามันยับกาวตอนนุกเลยนะครับนะ เดี๋ยวเป็นจักใจนะครับคือ กินน้ำไอ้สูบยาเส้นใจนะครับแล้วก็คือเดี๋ยว มาต่อกันนะครับใน อี พี ต่อไปนะครับนะ